เมื่อวูล์ฟเวอรีนเปิดร้านกาแฟจากความยากลำบากของชาวไร่ เขาทำแบบนั้นทำไม มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หลายคนคงรู้จักวูล์ฟเวอรีนหรือว่า Hugh Jackman อยู่แล้ว แต่อาจยังไม่รู้ว่าเขาคือทูตขององค์กร World Vision ที่ทำงานด้านพัฒนาอย่างยั่งยืน และแก้ไขปัญหาความยากจนทั่วโลก ในปี สองพันเก้า แจ็คแมนและภรรยาเนี่ยได้เดินทางไปที่เมืองเยอร์กาเชฟ ประเทศเอธิโอเปีย และได้เจอกับดูคาลีเจ้าของไร่กาแฟผู้ร่าเริง แต่นั่นทำให้เขารู้ถึงปัญหาชาวไร่ว่าถูกกดขี่อย่างไม่เป็นธรรมจากพ่อค้าคนกลางทำให้ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของ Laughing Man Coffee แจ็คแมนและเพื่อนสนิทอย่างเดวิดสไตการ์ดได้เปิด Laughing Man Coffee ในปี สองพันสิบเอ็ด ย่านแมนฮัตตัน ด้วยแนวคิด fair trade และสนับสนุนเกษตรกรโดยตรง และให้ราคาอย่างเป็นธรรม และเขายังก่อตั้ง Laughing Man Foundation เพื่อกระจายรายได้และส่งต่อความช่วยเหลือไปยังเกษตรกรผู้ผลิตและก็ชุมชนทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาอย่างเอธิโอเปีย โคลัมเบีย เปรู แล้วก็เฮติ ผ่านการมอบทุนการศึกษา พัฒนาทักษะอาชีพ จัดการสาธารณสุข น้ำสะอาดในชุมชน รวมไปถึงสนับสนุนการทำไร่ออร์แกนิก เพื่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน แจ็คแมนเชื่อว่าธุรกิจจะเป็นเครื่องมือในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคม และเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนได้ โดยไม่กระทบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถึงแม้ตอนนี้แจ็คแมนจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Laughing Man Coffee แล้ว แต่เขายังเป็นบุคคลสำคัญและคอยสนับสนุน Laughing Man Foundation ในฐานะ Founder จนถึงทุกวันนี้ และทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เมนมาได้